ก็กลับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็ได้มาเห็นอ่ารถจิ๊บนะพี่น้องเนาะ อ่าอยากให้อ่าผู้ชมเบิ่งว่าแม่นรถจิ๊บรถใดนะพี่น้องเนาะ ข้าพเจ้าก็เห็นแล้วก็แต่ว่าก็ขออนุญาตจากเจ้าของมาแล้วเจ้าของเพิ่นบอกว่าเออรีวิวได้เต็มที่เนาะ ใหญ่มากนะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าแปดสูบพี่น้องแปดสูบ ตอนนี้ที่ให้เบิ่งแบบอ้อมๆข้างกันนะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไดเนาะ งามแอดมาเห็นแล้วรู้สึกว่าแอดมากขนาดพี่น้องเลยแอดอยากได้อยู่ถ้ามีคนซื้อให้เนาะ
เสียงหวูดรถไฟ
ก็เบิ่งนะพี่น้องเนาะก็ถือว่า
ดึงใจ
หุ่นล่ำบึกเนาะ
ให้น้องต้องเศร้า
และก็
เมื่อเห็นอายควงผู้สาว
น่าจะเป็นตัวท็อปมั้งพี่น้องเลย เดี๋ยวจะไป search เบิ่งอินเทอร์เน็ตให้เด้อจะให้ข้อมูลอีกพี่น้อง
กระซิบหยอกเย้าก้าวไปด้วยกัน
อ่ารถคันนี้ก็ สามารถโฆษณาได้เนาะ
บ่จำสัญญา
บริษัทลาวเจริญนะพี่น้องเนาะ บริษัท
สิบสามเมษาสงกรานต์สองเฮามีนัดใจกันขึ้นรถเมื่อบ้านที่หัวลำโพ
ลาวเจริญ ขาออกขาเข้าเนาะ จำกัดแต่เพียงผู้เดียวเนาะ ขุดค้นแร่ธาตุเนาะ หินผาหินภู หินปูน หินก่อสร้างพี่น้อง
เสียงหวูดรถไฟ
ให้เบิ่งทางหน้าก่อนเนาะ
บีบใจน้องน้องน้ำตา
งามพี่น้องงามงาม แอดว่างามพี่น้อง
สะพายกระเป๋าขึ้นบ่า
ลำบึกดี อ่าเป็นแอดสร้างนะพี่น้องเนาะแปดสูบพี่น้อง
เดินลัดนา คน บ่ซื่อตรง
กินน้ำมันนี่พอว่าพี่น้องเลย
นั่งตู้ชั้นสาม
เยอะเยอะเยอะ
หอบความช้ำกลับคืนบ้านดง
สิให้เบิ่งข้างในก็พี่น้องให้เบิ่งข้างในก่อนเป็นจังได
ฝากสายตาเศร้ามองส่ง
รู้ราวนะพี่น้องเนาะ ถือว่าเบิ่งแต่ข้างในนี่ก็ถือว่างามหลายพี่น้องเนาะ
อายกับผู้สาวด้วยความร้า
เดี๋ยวสิเข้าเบิ่งข้างในให้พี่น้องเด้อ
วใจ รถไฟสายเศร้า
ว้า ว สุดยอดเลยพี่น้อง
ขบวนคนเจ้าน้ำตา จากชานชลา
ถือว่างามเลยพี่น้องเนาะ ข้างในก็งามงามอีหลีพี่น้องยอมรับเลย
ที่ชื่อว่า หัวใจ สลาย
เอิ้นว่าจิ๊บ hummer บ่พี่น้องน่าจะแม่นจิ๊บ
สู่สถานี
hummer พี่น้องเนาะ
ที่น้องนั้นบ่มีอายแต่คนที่เขามาใหม่
ถ้าไปฮู้ก็ เอ่อ ส่งข้อความตอบแอดได้พี่น้องเด้อ ว่ามันจิ๊บรุ่นใด
แย่งหักไป
แต่ข้างในโคตรงามเลยพี่น้องเลยเครื่องเสียงข้างล่างนี่ไพ่เว้าพี่น้องเลย
ทิ้งกลา ย เสียงหวูดรถดัง
ละห่ำเลย ละห่ำบึมบัมซัมเบ้พี่น้อง
สุดทางขบวนเทียบท่าแต่ความช้ำสายน้ำตา
เป็นเกียร์ออโต้นะพี่น้องเนาะคล้ายๆคือยนต์นะพี่น้องเลย
ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยั้ง
เกียร์มัน ให้เบิ่งเลยพี่น้อง
เมื่ออายเลือกเขา
ถ้าใครอยากให้รีวิวเกี่ยวกับการ
หักสองเขาก็เป็นความหลัง
เอ่อขับเคลื่อนบอกหรือว่า มีอย่างสักอย่างก็แล้วเขาแจ้งแอดมาตามหลังเนาะ
ตัวอีกครั้ง
แต่แอดให้เบิ่งเป็นคร่าวๆนะพี่น้องเนาะ
พอรักสุดราหลายทาง
เป็นคร่าวๆก่อน
หัวใจ
ว้าวพี่น้อง งามงามพี่น้องเลย หน้าจอสองหน้าจอเนาะข้างหลังเนาะ งามงามงามพี่น้องข้างในข้างในนี่โคตรหรูหราเลยพี่น้องเลย นี่ก็เป็นเครื่องเสียงเนาะ เต็มที่เลยพี่น้องเต็มที่เลยเครื่องเสียง บอกเลยบอกเลยว่าบึมบัมซัมเบ้พี่น้องเอ้ย คันใหญ่
อูดรถ
คือมักดีนะพี่น้องเนาะ
สุดทางขบวนเทียบท่าแต่ความช้ำสายน้ำตา
hummer พี่น้อง เอชสอง พี่น้องเอช สอง ว่าซะเลย ตามเบิ่งตามนี้เนาะเป็นสร้างแปดสูบพี่น้องแปดสูบ
ไม่มีทีท่า ว่าจะหยุดยั้ง
แปดสูบเป็นสร้างนี่ก็ถือว่าสมควรเนาะ
เมื่ออายเลือกเขา
เอ่อคิดในการเดินทางนี่ก็รู้สึกว่าน่าจะลำบากเลย
ก็เป็นความหลัง
บ่ได้ลำบากอยู่เนาะลำบากเรื่องเงินใส่น้ำมันมันก็อันดับแรก
เจอ ตัวอีกครั้งพอรักสุดรางปลายทางห
ถือว่าน้อยคนเนาะที่จะได้ได้ใช้นะพี่น้องเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่
ัวใจ
ถือว่างามหลายเนาะ สีลายทหาร สีด้านนะพี่น้องเนาะ ขอบ ขอบสิบเจ็ดป่ะพี่น้องมึงเด้อ เบิ่งกัน อ่าสิบเจ็ดแม่นแหละ ขอบสิบเจ็ด สามร้อยสิบห้าทับเจ็ดสิบ เบิ่งนะพี่น้องเนาะปกติก็น่าจะมียางสกวดข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่เห็นเนาะนี่เนาะอันนี้น่าจะเป็นเกาะ
เสียงหวูดรถไฟ
งามนี่พี่น้องเนาะ เป็นสองท่อออกทางหลังท้ายนะพี่น้องเนาะ
ดึงใจ ให้น้องต้องเศร้า
ก็ถือว่า งามงามพี่น้องบอกเลย
เมื่อเห็นอายควงผู้สาวกระซิบหยอกเย้าก้าวไปด้วย
ถือว่าโอเคเลยเนาะ ถือว่ายางหรือว่าการเดินทางนี่
กัน
ถือว่าหายห่วงเนาะ
บ่จำสัญญา
บ่ว่าจะอยู่สายในหายห่วงเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามันคันใหญ่พี่น้อง
สามเมษาสงกรานต์สองเฮามีนัดใจกันขึ้นรถเมื่อบ้านที่หัวลำ
คันใหญ่ ลำเบิกกิเลย ก็ขอบใจสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะ ถ้ามีอย่าง เพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมี
เสียง
ลงในท้ายๆคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อ
บีบใจน้องน้องน้ำตา
เอาขอบใจสำหรับคลิปนี้เนาะ ขอบใจฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพจซื้อถือขายโคตรแพงนะพี่น้องเด้อ
สะพายกระเป๋าขึ้นบ่าเดินหลบหน้าคนบ่